Mazda สองเข้าใหม่เลยคันนี้พี่ๆคะสดสดร้อนๆเลยจริงๆใครที่กำลังมองหารถ Mazda สองนะคะแล้วเป็นทรงซีดานคันนี้จัดมาเลยค่ะสนใจนะรีบทักเข้ามาเลยบอกเลยสภาพโคตรดีคันนี้ปียี่สิบเอ็ดค่ะจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบสามราคาก็ดีนะคะพี่ๆคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไม่ใช้งานเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองพี่ๆคันนี้โคตรสวยสภาพโคตรดีสีนี้สีหายากแล้วก็ขายดีด้วยใครที่กำลังมองหารถสภาพดีใช้งานนะเราชอบแบรนด์นี้ชอบสไตล์แบบเรียบหรูนะคะดูดีต้องจัดเลยนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยค่ะผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสนใจทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะพี่ขาสามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะทักเข้ามาได้เลยดูคลิปดูคลิปเต็มให้จบแล้วนะคะเจอกันนะคะคันนี้มีแค่คันเดียวด้วยนะสเปคแบบนี้รีบเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ วันนี้เข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะนำเสนอก่อนใครเพื่อนเลยพี่ๆค่ะ Mazda สอง ตัว หนึ่งจุดสาม S Leather ค่ะใครนะคะที่กำลังชอบแล้วมองหารถแบรนด์นี้สีนี้อยู่พี่ทักมาได้เลยคันนี้สีน้ำตาลนะคะสภาพอย่างว้าวปี ยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนปี ยี่สิบสาม ค่ะนะคะสอบถามรายละเอียดได้เลยคันนี้ฟรีดาวน์นะคะพี่ๆค่ะไม่ใช้งานเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองสภาพอย่างดีโครงสร้างแท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลิกคว่ำชนหนักจมน้ำพี่สบายใจได้หายห่วงไม่มีแน่นอนนะคะวันนี้เรามาดูสภาพความเดิมกันนะคะพี่ๆค่ะเรามาดูนะคะว่ารถของเรานะเดิมแท้แน่นอนแค่ไหนสภาพดีแค่ไหนเรามาจัดกันเลยถ้าชอบแล้วถูกใจแล้วปรึกษาครอบครัวเรียบร้อยทักเข้ามาได้เลยนะคะสอบถามรายละเอียดนะคะเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะพี่ขาสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ส่วนตัวค่ะพี่ขาเจอคลิปตอนไหนโทรได้ตอนนั้นไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องเกรงใจพี่ขายินดีรับสายหรือนะคะยินดีให้คำปรึกษาได้ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรค่ะทักสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ก่อนนะคะอยากดูสภาพภายนอกภายในอยู่จังหวัดไหนนะคะซื้อได้หมดนะคะพี่ขาเจ้าหน้าที่นะคะเรามีดูแลบริการถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนรถสไลด์มีให้นะคะมาเรามาเริ่มดูกันเลยพี่ๆขา เริ่มจากส่วนแรกค่ะพี่ขามองข้ามไม่ได้เลยนะคะการที่เราจะซื้อรถจะสวยหรือไม่สวยภายนอกเราก็ต้องดูก่อนนะคะหน้าตาเป็นเรื่องสำคัญนะคะเหมือนคนนี่แหละนะคะถ้าหน้าไม่สวยนะคะยังไม่มองถึง สภาพด้านในเลยบางทีบางท่านนะคะก็ยังไม่อยากดูต่อเลยคันนี้นะคะบอกเลยนะคะอย่างกับคนสวยคนหนึ่งเลยพี่ๆขาดูสภาพนะคะไฟของเขา ตัวไฟนะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ daytime มีมาให้แล้วนะคะคันนี้พี่บอกเลยนะหลอดลูกแก้วสวยๆแบบนี้นะคะโคมไฟใสๆพี่ไม่ต้องห่วงให้ดูใกล้ๆเลยค่ะนะคะเบ้าแท้เบ้าเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โครเมียมนะคะสีโครเมียมนี่คือสภาพยังไม่ได้ล้างเข้ามาใหม่ๆเลยพี่คะสวยว้าวจริงใจมากคันนี้นะคะเหลี่ยมสีคมนะคะมุมลักยิ้มไม่มีรอยนะคะบุบรอยเบี้ยวไม่มีใดๆเลยทั้งสิ้นกระจังหน้าแบบ วี ไอ พี สวยๆค่ะพี่ๆค่ะโลโก้ Mazda ตัดกับกระจังหน้านะคะ วี ไอ พี สีดำเงาอย่างว้าวเลยคันนี้แถมยังมีสเกิร์ตจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะรอบคันเลยนะคะพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคันนี้ซื้อไปแล้วครบเลยนะคะเครื่องแท้เครื่องเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คประวัติศูนย์บริการได้นะคะดูที่มาที่ไปของเจ้าของเดิมได้คันนี้พี่ไม่ต้องห่วงนะคะเราไม่ได้ซื้อรถมาแบบมั่วๆพี่ขาบริษัทเราจัดตั้งมา ยี่สิบสี่ ปีพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องชื่อเสียงนะคะแถมยังได้รับรางวัลต่างๆมากมายล่าสุดนะคะรถของเรานะคะมีการตรวจรถแล้วนะคะสะสมคะแนนมาเป็นปีๆเราเป็นที่หนึ่งของประเทศสบายใจได้ค่ะพี่ขาไม่ต้องห่วงเลยนะคะสภาพนะคะไฟนะคะไฟหน้าซ้ายขวาพี่ขาปลอดภัยไร้ริ้วรอยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้น้ำพี่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่า ใหม่ขนาดนี้คราบไอน้ำรอยหลวมอะไรต่างๆไม่มีแน่นอนนะคะคราบเหลืองคราบแตกลายงาไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้พี่สามารถมาดูรถจริงๆได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์อยู่ที่มีนบุรีนะคะพี่ๆค่ะถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมหาเซลอิ๋วได้เลยโทรหาได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่เบอร์นี้โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก้มมาดูด้านล่างนิดนึงนะคะพี่ขานี่เป็นรอยต่อระหว่างกันชนค่ะนะคะเรียบชิดสนิทมากเลยคันนี้พี่ขาเดี๋ยวเราอ่ามาเปิดดูด้านในนะคะต้องขอประทานอภัยนะคันนี้ยังไม่ได้ล้างเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆใหม่ๆนะคะก็ดีเหมือนกันเราจะได้เห็นสภาพแบบเรียวๆเลยนะคะตัวโช้คนะคะนะคะไม่มีคราบเหลวเลยนะคะไม่มีใดๆเลยนะคะคราบเหลวไม่เห็นนะคะแล้วตัวยางค่ะปียาง พี่ไม่ต้องห่วงเลยคันนี้สามารถใช้งานได้อีกนะคะยาวๆเลยนะคะตัวแม็กนะคะแม็กแท้จาก Mazda นะคะเป็นสีแบบว่าโอ้โหนี่นะคะสีเทาปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยพี่ๆคะเลื่อนขึ้นมาด้านบนค่ะนะคะตัวไฟนะคะไฟเลี้ยวมีติดกับกระจกมองข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคิ้วกันศาสตร์ติดมาให้พร้อมฟิล์มครบๆเลยคันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรขับขี่นะคะขับขี่ไปเที่ยวต่อได้เลยไม่ต้องห่วงเลยสภาพอย่างว้าวนะคะตัวกุญแจนะคะเป็นกุญแจ smart keyless ค่ะพี่ๆค่ะไม่ต้องห่วงเลยแถมนี่มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะเปิดเข้ามาเลยค่ะตึ๊ดๆเลยข้างในนะคะที่ระบบการดูแลนะคะเป็นระบบดูแลควบคุมนะคะด้านในนะคะเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะโครงสร้างประตูนะคะแท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวน็อตไม่ได้มีขยับนะนะคะมาดู พี่ว่าสวยไหมล่ะอิ๋วว่าสวยมากเลยนะคันนี้นะคะพี่มาเห็นรถตัวจริงนะรถคันจริงแล้วพี่จะหืมไม่มีที่ติเลยบอกเลยคันนี้ที่มาที่ไปก็ชัดเจนนะคะ warranty นะคะเรามีบริการหลังการขายให้นะคะตัวซิลิโคนนะคะพี่นะคะเห็นเห็นไหม ไม่ได้มีขยับเลยแสดงว่าปลอดภัยไร้ริ้วรอยแน่นอนมาดูโครงสร้างนะคะตัวเสาหลักค่ะ นะคะ หัวน็อตไม่ได้ขยับนะพี่หัวน็อตไม่ได้ขยับเดิมอยู่นะคะเดิมเดิมเดิมเลยนะคะการปรับกระจกนะคะเป็นแบบไฟฟ้าค่ะแผงประตูนะคะหืมนี่ คันนี้บอกแล้วนะคะโครงสร้างแท้แน่นอนเดิมนะคะหนังตัดกับอ่าอ่า ตัวหนังนะคะมีนะคะโทษทีนะคะ ตัดเดินได้แบบอืนี่นะสวยเลยนะคะทั้งกำมะหยี่ทั้งหนังตัดเข้ามาแล้วก็ช่องเก็บของข้างประตูนะคะใส่แก้วน้ำนะคะค่อนข้างที่จะกว้างนะคะมาดูสภาพนะคะนี่ดึงไม่ได้เลยนี่แสดงว่านะคะ ปลอดภัยไร้ริ้วรอยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกมาดูตรงส่วนเอ่อ เสาข้างเสากลาง เสากลางนะคะพี่เห็นไหมหัวน็อตนะคะเดิมเลยนะคะอันนี้เดิมเลยนะคะสามารถพิสูจน์ได้นะคะทุกอย่างนะคะอะไรทุกอย่างนะคะที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะสติกเกอร์นะคะในเรื่องของคำเตือนนะคะคู่มือการใช้งานทุกอย่างมีครบเข้ามาดูสภาพด้านในพี่คะโอ้โหว้าวมากคันนี้นะคะพวงมาลัยค่ะโอ้โหนี่พี่ดูดีไซน์นะคะสามก้านนะคะ multifunction แล้วคันนี้นะไม่ต้องห่วงเลยไมล์แท้แม่ไมล์แท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เดี๋ยวเบรกสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่าไม่ต้องห่วงนี่ นี่นะคะโชว์เลขไมล์กันนิดนึงนะคะพี่ๆขาโชว์เลขไมล์กันนิดนึงนะคะอ่าสามหมื่นห้าพันกิโลเมตรนะคะสามหมื่นห้าพันกิโลเมตรแล้วก็นี่เห็นไหมเครื่องเสียงนะคะ เราต้องปิดเสียงไว้ก่อนนะคะ ปิดเสียงไว้ก่อนปิดยังไงนี่นะคะเครื่องเสียงเป็นระบบหน้าจอแบบ touch screen แบบนี้นะคะพี่ๆขานะคะหน้าจอแบบ touch screen แล้วก็นะคะเอ่อจะบอกว่าไงอ่ะ คันนี้มีฟังก์ชันค่อนข้างที่จะครบนะคะมีฟังก์ชันค่อนข้างที่จะครบเลยนะคะอ่าเกียร์เป็นแบบเกียร์อัตโนมัติพี่ดูสินะคะปุ่มอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายมีมาให้อย่างครบเลยคันนี้ดีไซน์โคตรดีแล้วพี่ดูค่ะเบาะนะคะ ว้าวมาก หนังนี่อย่างตึงเลยนะคะอย่างตึงเลยไม่ต้องห่วงนะคะภาษีพรบเราต่อให้นะคะพี่ค่ะนี่นะคะไฮไลท์นี่สวยจริงคันนี้ชอบนะคะใครอยากได้รถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้นะคะพี่ขาอย่าลืมทักเข้ามานะทักเข้ามาได้เลยค่ะนะคะกล้องถอยมีมาให้แล้วครบคันนี้นะคะ S Leather นะคะพี่นะคะแล้วมาดูด้านหลังค่ะนะคะตัวเบาะสวยๆตึงๆพี่ไม่ต้องห่วงนะคะไม่แคบเลยนะคะกว้างขวางนะคะมาดูเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันบ้างอ่ะเราออกมาดูข้างนอกกันเนาะนะคะมามาดูสภาพด้านนอกนะคะพี่ขาคันนี้นะพี่คว่ำชนหนักจมน้ำนะไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ดูนะคะโครงสร้างประตูแท้แน่นอนเดิมนะคะเดิมๆเลยไม่ต้องห่วงนะคะพี่ดูดิสภาพนะคะ กระเป๋าจิงโจ้กระเป๋าจิงโจ้มีไหมคันนี้นะคะยังตึงอยู่เลยนะคะ อ่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ใครได้ไปไม่เสียใจแน่นอนสภาพแบบนี้นานๆจะมีเข้ามาทีนะคะ นานๆจะมีเข้ามาทีรถที่นี่สวยทุกคันนะคะ ไปดูที่ไหนนะคะทำเคสไม่จบมาที่นี่อาจจะจบก็ได้แบ็คลิสบูโรท่านะคะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเครดิตนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวสามารถรับรถกลับบ้านได้แน่นอน พี่ขา Mazda สองคันนี้เป็นตัว Skyactiv G แล้วนะคะ สนใจนะสอบถามเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คันนี้มีสเกิร์ตมาให้พร้อมท่อหลอกจัดมาให้แล้วเต็มๆนะคะ ค่อนข้างที่จะหล่อเลยคันนี้นะคะ น้ำมันก็ประหยัดเครื่อง พันสามร้อย ซีซีเท่านั้นเองเป็นรถอีโคคาร์ที่ดีไซน์เรียบหรูนะคะ ดูดีมากๆ ใครสนใจนะนะคะ ทักเข้ามาได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ พี่ๆจะไม่ได้พลาดนะคะ รถสวยๆเกรด เอ ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันแบบนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ